สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาพิสูจน์ที่มาของสมการวงรีนะครับ ซึ่งจากนิยามนะครับ เมื่อ PF1 เนี่ยบวกกับ PF2 จะต้องมากกว่า F1 F2 นะครับ ก็คือความยาวของ2ด้านนี้เนี่ยเมื่อรวมกันแล้วจะต้องยาวกว่าด้านนี้นะครับ จากนิยามนะครับ PF1 บวกด้วย PF2 นะครับ มากกว่า F1 F2 นะครับ ซึ่งเรากำหนดไว้ว่า F1 เนี่ยอยู่ที่ขั้วอันดับลบ C0 แล้วก็ F2 อยู่ที่ C0 นะครับ ซึ่งแสดงว่าด้านนี้เนี่ยเมื่อนำมารวมกันแล้วก็คือด้านนี้ยาว C ด้านนี้ยาว C ก็จะเป็น 2C นะครับ แล้วก็จะต้อง 2C เนี่ยจะต้องมากกว่า 0 นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเท่ากับ 0 เนี่ยแสดงว่า 2 จุดนี้เนี่ยคือจุดเดียวกันนะครับ แล้วเราก็จะให้ PF1 บวก PF2 เนี่ยเท่ากับ 2A ครับ แล้วก็จะต้องมากกว่า 2C นะครับ ต่อไปนะครับเราก็ใช้สูตรหาความยาวได้เลยนะครับ ก็จะเป็น x บวก c กำลังสองบวกด้วย y กำลังสองนะครับ รากที่2ของ x บวก c ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย y กำลังสอง นี่คือของ PF1 นะครับ ต่อไปของ PF2 นะครับ ก็จะเป็น x บวกลบด้วย c ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย y กำลังสองนะครับ เท่ากับ 2a ต่อไปเราจะมาใช้ ถ้าเราใช้สมการกำลังสองเนี่ย กำลังสองสมบูรณ์เนี่ย เพื่อที่จะกำจัดรูทใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีรูทแล้วมันก็จะเยอะนะครับ ให้เราเนี่ยย้าย x ลบ c กำลังสองบวก y กำลังสองเนี่ยไปฝั่ง 2a ก่อนนะครับ ก็จะได้เป็น x บวกด้วย c ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย y กำลังสองนะครับ แล้วเมื่อเราย้ายไปฝั่ง 2a เนี่ย ตรงนี้จากบวกก็จะกลายเป็นลบนะครับ 2a ก็จะลบด้วย x ลบ c ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย y กำลังสองนะครับ โอเค หลังจากนี้เราก็สามารถที่จะกำลังสองทั้งสมการได้แล้วนะครับ เมื่อเรากำลังสองทั้งสมการแล้วเนี่ย ฝั่งนี้เนี่ย square root เนี่ยก็จะหายไปใช่ไหม ก็จะเหลือ x บวก c ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย y กำลังสองนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นลบอยู่ใช่ไหมครับ แสดงว่าเราต้องใช้สูตรผลต่างกำลังสอง ก็คือหน้ากำลังสองได้เป็น 4a กำลังสอง ลบ2หน้าหลังก็เป็น 4a หน้าแล้วก็หลังนะครับก็คือ x รากที่2ของ x ลบ c ทั้งหมดกำลังสองบวก y กำลังสองนะครับ แล้วก็หลังกำลังสองก็คือ square root เนี่ยก็จะหายไปนะครับ บวกหลังกำลังสอง โอเคบรรทัดต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมา จัดการพวกกำลังสองที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ จะได้เป็นหน้ากำลังสอง บวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองนะครับ แล้วก็เหลือ y กำลังสอง ฝั่งนี้นะครับก็เป็น 4a กำลังสอง รูทตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ลบ 4a รากที่2ของ x ลบ c ทั้งหมดกำลังสองบวก y กำลังสองนะครับ วงเล็บนี้ก็ใช้เป็นสูตรผลต่างนะครับ ก็จะเป็น หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกด้วย หลังกำลังสองนะครับ บวก y กำลังสอง เราจะเห็นว่า2ฝั่งเนี่ยมีตัวไหนเหมือนกันบ้าง เราก็สามารถตัดได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี x กำลังสองนะครับ ที่เหมือนกัน ต่อไปก็คือ c กำลังสองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ y กำลังสองครับ โอเค แล้วก็จะเหลือ 2xc เท่ากับ 4a กำลังสอง ลบ 4a รากที่2ของ x ลบ c ทั้งหมดกำลังสองบวก y กำลังสองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเหลือ ลบ 2xc นะครับ จากนั้นเราก็จะย้าย ลบตัวนี้เนี่ยไปอยู่อีกฝั่งนะครับ แล้วเราก็ นำตัวนี้มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ นำมาลบกันได้นะครับ ก็จะเป็น 4a รากที่2ของ x ลบ c ทั้งหมดกำลังสอง บวก y กำลังสอง เท่ากับ 4a กำลังสองลบ 4cx นะครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อเรานำมาฝั่งนี้ใช่ไหมครับก็จะเป็นลบ 2xc แล้วก็ตรงนี้เหมือนกันแล้วก็นำเลขข้างหน้ามาบวกกันได้เลยนะครับลบ 4xc เมื่อเรานำ4มาหารทั้งสมการเนี่ยก็สามารถตัดออกไปได้นะครับ เหลือ a คูณอยู่กับรากที่2ของ x ลบ c ทั้งหมดกำลัง2บวก y กำลัง2แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเหลือ x กำลัง2ลบ xc นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะ สมการ นำสมการทั้งหมดนี้เนี่ยกำลังสองนะครับ ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น a กำลังสองนะครับ ตรงนี้รูทก็จะหายก็จะเป็นคูณอยู่กับ x ลบ c กำลังสองบวก y กำลังสองนะครับ เท่ากับ ตรงนี้ก็เป็น ผลต่างกำลังสองนะครับ หน้ากำลังสอง a กำลังสองกำลังสอง x ก็เป็น a กำลังสี่ ลบ2หน้าหลัง 2a กำลังสอง xc บวกด้วยหลังกำลังสองนะครับก็จะเป็น x กำลังสอง c กำลังสองนะครับ จากนั้นเราก็จัดรูปสมการข้างหน้านี้เข้าไปเลยนะครับ เราก็จะได้เป็น a กำลังสอง x กำลังสอง ลบ 2a กำลังสอง cx นะครับ ขอเขียนเป็น xc นะครับ บวก a กำลังสอง c กำลังสอง และอีกตัวนึงก็คือ y กำลังสองนะครับ ขออภัยครับมี a ด้วยคูณด้วยกับ a แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็คือเหลือเหมือนเดิมนะครับจัดรูปไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะเห็นว่า 2a กำลังสอง xc ของทั้งสองฝั่งเนี่ยสามารถตัดกันได้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเหลือแค่ a กำลังสอง x กำลังสอง บวก a กำลังสอง c กำลังสองแล้วก็บวกด้วย a กำลังสอง y กำลังสองนะครับ เท่ากับ a กำลังสอง บวก x กำลังสอง c กำลังสองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะย้าย x y ไปอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น a กำลังสอง x กำลังสอง ลบ x กำลังสอง c กำลังสอง บวก a กำลังสอง y กำลังสองนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเหลือ a กำลังสอง ลบด้วย a กำลังสอง c กำลังสองนะครับ ตรงนี้เป็นบวกนะครับ เมื่อกี้ เพราะเครื่องหมายหน้า a กำลังสอง c กำลังสองเป็นบวก แล้วก็บรรทัดถัดไป เราก็ เห็นว่ามี x เป็นตัวร่วมนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะดึง x กำลังสองออกมานะครับ แล้วก็คูณด้วย a กำลังสองลบกับ c กำลังสอง ตัวหลังก็คือ a กำลังสอง y กำลังสองนะครับ เท่ากับ ตรงนี้เราก็เห็นว่า a เนี่ยเป็นตัวร่วมเหมือนกันนะครับ ก็จะได้เป็น เนี่ยตรงนี้มันเป็น4ตั้งแต่ตัวนี้นะครับ ขอไป นี้ก็จะเหลือ a กำลังสอง เมื่อเราอยากให้คูณแล้วได้ a กำลังสี่ ตรงนี้ก็จะต้องเป็น a กำลังสองลบด้วย c กำลังสองนะครับ โอเค เมื่อเราดึงตัวร่วมออกมาเสร็จแล้วเนี่ย จากนั้นนะครับ เราก็ ย้ายข้างมานะครับ ก็จะกลายเป็น x กำลังสอง หารด้วย a กำลังสองนะครับ ก็คือเมื่อเราย้ายก้อนนี้เนี่ย มาอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ ก็คือ a กำลังสองกับ c กำลังสองเนี่ยก็จะตัดกับก้อนนี้แล้วก็จะเหลือแค่ a กำลังสองเป็นตัวส่วนนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ y กำลังสองนะครับ เมื่อเราย้ายก้อนนี้มาแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ a กำลังสองเนี่ยตัดกันก็จะเหลือแค่ a กำลังสองลบ c กำลังสองนะครับ เท่ากับ 1 นะครับ ซึ่งเราก็จะให้ a กำลังสองลบ c กำลังสองเนี่ย เท่ากับ b กำลังสองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ จะได้เป็น เราก็แทนตรงนี้เป็น b กำลังสองเลยนะครับ ได้เป็น x กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองบวกด้วย y กำลังสอง ส่วนด้วย b กำลังสองนะครับ เท่ากับ 1 ซึ่ง b กำลังสองของเราเนี่ยก็คือ a กำลังสอง a กำลังสองลบ c กำลังสองแสดงว่า a กำลังสองเฉยๆเนี่ยที่ยังไม่โดนลบด้วย c กำลังสองเนี่ยก็ต้องมีค่ามากกว่า b ใช่ไหมครับ A เนี่ยจะต้องมากกว่า B ก็เป็นสมการวงรีที่เราได้เห็นกันนะครับ สำหรับการพิสูจน์ที่มาของสมการวงรีก็เรียบร้อยแล้วนะครับ